มาแบบนี้
คะแนนคะแนนคะแนน
มาตีบวกให้หน่อยอันนี้อ่านแล้วนะ เนี่ย
ว้าว
นะ ตรงนี้กดที่ไอ้ที่ไหอ่ะที่เขียนว่า refine สืบทอดสอง กดที่ไหกดที่ไห
อ้าวกดแล้ว
ที่ไหกดที่ไห ที่ไหปึ๊บกดอันบนสุดแล้วก็ refine
Define
refine แล้วแบบนี้ก็ เลือกอันไหนก็ได้สีขาวสองอันเนี้ยเห็นไหม accessory สองเนี้ยมีชอบอันไหน
ซ้ายหรือขวาก็ได้เหรอ
ซ้ายหรือขวาก็ได้ชอบอันไหนเลือกอันหนึ่ง
อ่ะอันนี้ กดเลย
กดเลย โอเคเห็นไหม มีแร่4ชิ้นนี้ตีที่1ครั้งอ่ะแล้วนี้ก็มากดตรงปุ่มฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดกดติดนะตรงบวก3มันจะกลายเป็นบวก4แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า success ตรึงตรึงสีทองทอง
บวก5ได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่มี <laughs> มีแค่นี้
บวกได้ทีละหนึ่ง
ใช่ใช่ถ้าจะบวก5เขาก็ต้องไปหาแร่มาเพิ่มให้มันก่อน แล้วก็ต้องไปขุดแร่ก่อนนะที่ขุดแร่
กดเลย
พร้อมแล้วกดเลยถ้าคิดว่ากดแล้วยังไงก็ขึ้นมีความรู้สึกนี้เมื่อไหร่กดเลย แต่ถ้าไม่ขึ้นก็นอนข้างล่างคืนนี้ พร้อมยังไง
พร้อม
พร้อมแล้วกด อ้าว
เฮ้ย
ว้ายว้าว อย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่สำเร็จไปนอนข้างล่างคืนนี้
อะไร ทำไม ทำไม
วันนี้มาตีบวกให้หน่อยรอบนึง มานี้
เย่
จับเมาส์จับเมาส์จับเมาส์ กดที่พี่ไหเหมือนเดิม
ไหนทอง
กดที่ไหลองกดที่เขาว่า refine
รีฟอร์
เนี่ยสามอันเหมือนเดิมแบบนี้เห็นไหมไอ้สร้อยสีแดงๆอ่ะ อย่างนี้แล้วก็ขาวๆสองอันล่างมีเลือกมาหนึ่งอันกดได้หนึ่งที
โอเค
อันไหนก็ได้อ่ะถ้าบวกสำเร็จเดี๋ยวกินอะไรดีเดี๋ยวพาไปกินอะไรดีอันนี้
<laughs>
<laughs> ถ้าบวกสำเร็จเดี๋ยวพาไปกินส้มตำ แต่ถ้าบวกไม่สำเร็จเดี๋ยวซื้อหมูปิ้งให้กินสี่ไม้
กินสอทอ
ส้มตีน
<laughs>
เดี๋ยวพาไปกินส้มตำถ้าไม่ติดเดี๋ยวพาไปกิน
โอเค
หมูปิ้ง <laughs> เลือกมาหนึ่งเลือกอันที่คิดว่ากดบวกแล้วมันจะติด
โอเค อันนี้
ต่อไป
เราชอบความเสี่ยง
กดให้มีกรอบสีเหลืองขึ้นก่อน
นะ
นั่นแหละ โอเคมีแร่สีก้อนครบกดคำว่า refine ถ้าสำเร็จมันจะเป็นสีทองทองสวยๆมีคำว่า success ขึ้นบนหัวเราแล้วก็ตรงรูปอุปกรณ์ตรงนี้
อืม
แต่ถ้าไม่ติดก็จะเป็นแบบครั้งที่แล้ว
อืม
พอมาค่อยกด
หนึ่งสอง สาม
ว้าย ว้ายแตกอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปกินหมูปิ้งไป
ทำไมไม่ได้สักที
มามีวันนี้บวกได้อีก2ครั้ง มากดบวก2ครั้งนี้เหมือนเดิมจับเมาส์มีจับเมาส์ กดที่พี่ไห
ปึ๊บ
กด refine
ปึ๊บ จำได้
นะเลือกมา
กดเลยนะ
เออนั่นแหละ
ปึ๊บ
เอ้ยโอ้โหพี่แหกอีกแล้ว นี่ตีแหกกี่ครั้งเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ มีโอกาสได้อีกโอกาสได้อีกได้อีกครั้งนึง
กะ ว่าตีแบบตอนยังไม่ทันตั้งตัวจะได้
นี่ อัตราสำเร็จค่อนข้างต่ำอัตราล้มเหลวค่อนข้างสูง ได้ครั้งนึงขอให้ขึ้นนะแหกหลายรอบแล้ว
เปลี่ยนอัน
แต่เปลี่ยนไปไหนอะไร
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายก็ได้ หรือจะติดไหมฝั่งซ้าย
ต้องเอาตอนมันเผลอๆอะ
ต้องเราไปเผลอ แล้วเมื่อไหร่จะเผลอเนี่ย แหกหมดเลย โอ้ดวงไม่ดีเลยนะแบบนี้เนี่ย มามีหน้าที่ประจำตีบวก1ครั้ง ตีบวกประจำวัน1ครั้ง กดที่พี่ไห
กดที่หาย
ใช่แล้ว qualify
Refine
นะเครื่องประดับ 3ชิ้น
กด Refine
เครื่องประดับ3ชิ้นเลือกมาอย่างหนึ่ง
อันไหนบ้างนะ
สร้อยแดงๆ1อันที่กดได้
ปึ๊บ
แล้วก็ไอ้หูขาวๆ2อัน เลือกมา อันไหนก็ได้กดไปที ขอให้ติด
เอาสร้อย
ถ้าสร้อยบวก2ก็ขอให้ขึ้นบวก3
อย่า
พร้อมแล้วค่อยกด ถ้ามันสำเร็จมันจะขึ้นสีทองๆแล้วก็มีคำว่า success แล้วก็จากบวก 2จะกลายเป็นบวก3
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วกดร้อย ตึงตึง
ตึง
โอ้ยติดเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยจริง
ขึ้นบวก3เหี้ยแตกมาหลายรอบ โอ้ยเยี่ยมไปอยากกินอะไรอยากกินอะไรอยากกินอะไร
สอตอ
สอนต่อกินส้นตีนนี่
ต้อง